สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ วันนี้เขาอยากบอกคุณว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานส่องใจลึกๆของเขานะคะ ว่าวันนี้เขาอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรถึงคุณนะคะ มาเริ่มต้นที่ไพ่ Oracle กันก่อนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น นึกถึงชื่อเขาคนนั้นค่ะขอพลังงานจากไพ่ Oracle กันก่อนเลยนะคะ ฝากติดตามเม้นไลค์แชร์นะคะ กด repost คลิปนี้เป็นค่าครูให้กับช่องพี่หมอด้วยนะคะ หรือใครอยากจะ support กล่องขวัญก็สามารถ support กล่องขวัญใต้คอมเมนต์นี้ได้เช่นกันค่ะ ใบแรกนะคะ I want to tell you how I feel เขาบอกว่าฉันต้องการ จะบอกคุณว่าฉันรู้สึกอย่างไรอยู่ณตอนนี้เวลานี้ ตามพลังงานคอนเทนต์ของพี่หมอเลยนะคะrandom ในวันนี้นะคะ เขามีบางอย่างอยากจะบอกกับคุณนะว่าเขารู้สึกอย่างไรอยู่นะคะ ใบต่อไปค่ะ So many things remind me of you นะคะเขาบอกว่ามีหลายสิ่งมากที่คอยย้ำเตือนเขาถึงคุณนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่มาคอยบอกคอยกล่าวคอยเตือนทำให้เขานึกถึงคุณนะคะเป็นพลังงานของอาจจะเป็นรักทางไกลหรืออยู่ไกลห่างกันณตอนนี้อยู่ก็เป็นไปได้นะคะ We will be together again นะคะ เราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ I feel you even though we are apart เขาบอกว่าฉันยังรู้สึกนะคะ คิดถึงคุณมาก แม้ว่าเราจะแยกห่างกันนะคะ พลังงานความรู้สึกของเขานะคะ You came closer than anyone เขาบอกว่าคุณเนี่ยเข้าใกล้เขามากกว่าใครๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่คือพลังงานจากไพ่ Oracle ค่ะ I couldn't let you get close to me นะคะ ฉันไม่สามารถที่แบบจะปล่อยให้คุณเข้ามาใกล้ฉันได้อะไรประมาณนี้ คือพลังงานของเขาเนี่ยอาจจะแบบเหมือน กลัวใจตัวเอง กลัวความรู้สึกของตัวเอง ยิ่งปล่อยให้คุณเข้าใกล้เขา ยิ่งรู้สึกดีกับคุณนะคะ ยิ่งรู้จัก ยิ่งรักเธออะไรประมาณนี้ ซึ่งบางครั้งเองเขาอาจจะแบบเหมือนแบบว่าทำเป็น มีระยะห่างกับคุณหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเงียบหายกันไปบ้าง เพื่อให้คิดถึงกันมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือพลังงานของคุณนะ เขาอาจจะคิดว่าเขาไม่อยากให้คุณเข้าใกล้เขาอะอาจจะห้ามใจตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พลังงานบางครั้ง เวลาคุณเงียบหายไปอะมันก็ทำให้เขาแบบนึกถึงคุณแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน มันเป็นพลังงานของการแบบลักษณะเหมือนมีฟอร์มอยู่ในพลังงานของไพ่ Oracle ด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คพลังงานที่ไพ่ยิปซีกันนะคะ หากมีคนคบคนคุยคนเดียวอยู่เป็นเขาคนนั้นก็นึกถึงหน้าเขาคนนั้น นึกถึงชื่อเขาคนนั้นนะคะ สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะ คลิปนี้จะให้ไป10 นาทีเลยนะคะ ทุกท่านนะ ขอพลังงานนะคะว่าวันนี้ค่ะ วันนี้เลยนะ ที่ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ว่าเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ ผ่านไพ่ทาโร่นะคะ ว้าว10 ดาบ ธาตุลมเมถุนตุลกุม พลังงานแบบรักมากคิดถึงมากนะคะ10ดาบนี่แบบโอ้โหแบบเหมือนจิตใจเขาเนี่ยมาโฟกัสอยู่ที่คุณนะพลังงานของแบบบางคนนะไม่ได้คุยกันนะคะ10ชั่วโมงขึ้นไปหรือประมาณ10วันหรือเพิ่งแยกห่างกันไปได้ประมาณเหมือน10ชั่วโมง10วันอย่างเงี้ยทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณอะนะคะรู้สึกแบบรู้สึกคิดถึงอยากอยู่ใกล้เวลาแบบห่างกันไปแม้กระทั่งสายโทรศัพท์อะเวลาไม่ได้คุยกับคุณเนี่ยมันรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเขาอยากจะบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยนะคะตอนเนี้ยสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณอันดับแรกเลยคือเขาคิดถึงคุณมากเขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวสมองความคิดของเขาได้เป็นคนเหมือนอารมณ์แบบอกหักหรือเปล่าโดดเดี่ยวเหงาสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณอะนะคะเป็นคนที่อารมณ์เหมือนติดแฟนนะอารมณ์แบบเหงาเข้ามาใน ห่วงชีวิตของเขาณตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า Nine of Swords เก้าดาบ คิดถึงจนแบบ นอนไม่หลับนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับหรือว่าเป็นพลังงานของการเครียดวิตกกังวลได้ด้วยนะคะนะเขามีความเครียดมีการ worry แบบเกี่ยวกับตัวคุณมากเลยอะนะคะบางพลังงานมันจะเป็นพลังงานเหมือน คุณไปบล็อกไปปิดกั้นอะไรหรือเปล่าคุณอ่านข้อความของเขาแล้วคุณดองแชทหรือเปล่าคุณไม่ตอบข้อความเขาหรือเปล่าเหมือนเขาเฝ้ารอการตอบข้อความ จากคุณถ้าคุณจะยุ่งงานหรือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้มีปัญหาอื่นนะคะคุณควรที่จะตอบเขาบ้างให้กำลังใจเขาบ้างพลังงานทั้งแบบ9ดาบกับ10ดาบนะเขารู้สึกแย่นะช่วงเนี้ยรู้สึกแย่สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณแบบอารมณ์เหมือนแบบคิดถึงอะนะคะอยากได้กำลังใจจากคุณก็ได้ด้วยเหมือนคุณเข้าไปอยู่ในใจเขาแล้วคุณกลายเป็นคนเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแล้วอะวันใดที่เขาไม่ได้มีเสียงจากคุณกำลังใจจากคุณอะเหมือนหมด passion อะไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรอะทำไมคุณมีอิทธิพลกับเขาขนาดนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแบบใครที่เล่นตัวอยู่ใครที่งอนอยู่ก็เอาแต่พองามนะคะถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานของรู้อยู่แล้วนี่ตอนนี้ว่าเขาอยากจะบอกอะไรเขาคิดถึงคุณมากเขานอนไม่หลับเครียดกังวลนะคะถ้าแบบไม่อ่านข้อความดองไว้9ชั่วโมง10ชั่วโมงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ตอบกลับไปบ้างก็ได้ด้วยนะคะเขายังรอคอยคุณอยู่เลยนะคะเก้าไม้เท้าเนี่ยพลังงานของบางคนเนี่ยบล็อกปิดกั้นแล้วเขาแบบติดต่อคุณไม่ได้ด้วยนะคะพลังงานธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเห็นไหมพลังงานของการรอคอยนะคะทำไมคุณแบบเหมือนมีบททดสอบเยอะจังเลยให้เขาแบบท้าทายเขามากๆนะเขารู้สึกว่าคุณเข้ามาเนี่ยแบบท้าทายเขาอะนะคะท้าทายให้เขาแบบรู้สึกทั้งเหงาทั้งตามจากคนไม่เคยตามใครเลยหรือที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยทำกับคุณก็ได้ถึงคราวที่คุณจะเอาคืนเพราะฉะนั้นความรักมันไม่ใช่การเอาชนะกันนะคะตอนนี้ใครบล็อกใครปิดกั้นนะคะเป็นรักทางไกลด้วยอ่ะคุณยิ่งต้องเข้าหากันยิ่งต้องปรับความเข้าใจความรักถ้าคุณไม่คุยกันเลยนะถ้าคุณไม่คุยกันเลยมันจะมีปัญหาตามมาแน่นอนและส่วนมากแล้วมันก็จะไปกันไม่ค่อยรอดเพราะฉะนั้นนะคะหากไม่ได้แบบหนักหนาสาหัสอะไรมากมายนะคะพลังงานตรงนี้ก็ให้กำลังใจกันแล้วก็หันหน้าเข้าหากันพูดคุยกันซะดีกว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะเขามีเรื่องต้องเคลียร์ใจกับคุณนะอยากจะบอกอยากจะขอโทษ apology รู้สึกผิดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณงอนก็ได้ทำให้คุณบล็อกก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคนคนนี้เขายังมีความหวังในการที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยหากมีพลังงานตรงนั้นอยู่นะ พลังงานของPage of Pentacle นะพลังงานของเด็กถือเหรียญอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะเป็นเหมือนลักษณะเอาแต่ใจตัวเองก็ได้ด้วยไม่ว่าพลังงานของคุณหรือเขาเนี่ยนะคะธาตุดินมังกรผสมกันคุณเห็นไหมคะหนึ่งถ้วยอะห่วงหาอาทรคิดถึงอะนะคะ พลังงานของการคิดถึงมาก แล้วกลัวคุณจะหลุดมือไปด้วย คุณนิ่ง คุณนิ่งจนทำให้เขาเดาไปต่างๆ นานาว่า คุณยังมีใจให้กับเขาอยู่ไหม หรือว่าคุณทิ้งเขาไปแล้ว หรือว่าคุณบล็อกเขาจริงๆแล้ว หรือคุณไม่ต้องการเขาแล้ว ช่วยตอบเขาหน่อยได้ไหม อย่าอ่านข้อความแล้วไม่ตอบได้ไหม หรือบางคนนี่พิมพ์ไว้แล้วนะ จะตอบแล้วก็ลบออก delete ออกไปอะไรอย่างเงี้ย แบบ delete ออกแบบว่า เล่นต่อ เล่นเกมต่อ play เกมต่อ หากไม่รักก็บอกไม่รัก หากรักก็บอกว่ารัก เพราะฉะนั้นอะพลังงานเขานี่แบบ ยิ่งคุณนิ่งเงียบเขายิ่งกลัวคุณจะหลุดมือไป เขากลัวว่า เขาเหมือนพลังงานของการเสียดายด้วยนะ การห่วงหา การอยากจะไปต่อ เหมือนความ take action ของเขาอาจจะไม่ชัดเจนให้กับคุณ แล้วมันเป็นพลังงานของคุณอาจจะถอยห่างออกมาก็ได้นะ แต่พลังงานของเขาเนี่ยยังอยากจะไปต่อนะ ยังไม่อยากจะปล่อยเลย เด็กถือเหรียญแต่เหรียญเขายังถืออยู่แบบเนี้ย คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรมีอิทธิพลต่อเขามากๆในช่วงนี้นะคะ เป็นพลังงานของการรอคอยกันให้กำลังใจเขาสักนิดหนึ่งนะ เป็นพลังงานของคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างนะ ในใจของเขานะตอนนี้สิ่งที่วันนี้เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เพิ่มเติมค่ะ Two of Swords จริงด้วย บางคนเนี่ยปิดหูปิดตาคบซ้อนหรือเปล่า คุยหลายคนหรือเปล่า เขาก็กังวลอยู่ว่าคุณมีคนอื่นไปแล้วหรือเปล่า บอกเขาได้นะ อะไรอย่างเงี้ย อย่าทำแบบนี้กับฉันนะอะไรเงี้ย แบบดูสิ บางพลังงานสองดาบเนี่ย ธาตุลมเมถุนตุลกุมมีพลังงานเลข2มาเกี่ยวข้องด้วย การลังเลนะในการตัดสินใจ การรอคอย การคิด การเดาไปต่างๆ นานา นะคะเนี่ย ดูพลังงานของ บางครั้งเขาอาจจะรู้นะ แต่เขาทำเป็นเหมือนปิดหูปิดตาไม่รู้ไม่เห็นหรือเปล่า อาจจะไม่ยอมรับความจริงก็ได้ สิ่งที่เขาแบบ สิ่งที่คุณทำอยู่ณตอนนี้หรือสิ่งที่เขาพบเจอเป็นพลังงานเหมือนยังรับความจริงตรงนั้นไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นให้กำลังใจเขานะเขารักคุณมากนะเขาเจ็บหนักปวดหนักเจ็บปวดทรมานใจมากเลยเป็นพลังงานรักทางไกลนะเนี่ยSix of Swords ค่ะธาตุลมเมถุนตุลกุม เป็นพลังงานของถ้าเกิดเขารอการ แก้ไขคลี่คลายปัญหานะ การเยียวยาจิตใจ คุณเยียวยาจิตใจเขาหน่อยก็ได้ หรือเป็นพลังงานสลับกันคุณก็ดูเอานะคะ แต่เป็นพลังงานของเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะเดินต่อไปกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หากเขาผิดอะไรหากเขาทำอะไรให้แบบคุณเจ็บช้ำน้ำใจเสียใจอ่ะเขาพร้อมที่จะกลับมาแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเขาขอแค่แบบหันหน้าเข้ามาคุยกันได้ไหม เป็นพลังงานของเนี่ยนะคะ เนี่ยรักทางไกลต่างประเทศได้เลยต่างจังหวัดนะ เป็นพลังงานของคนที่ทำงานด้านการเดินทาง การเรือการประมงแม้กระทั่ง export import logistics นำเข้าส่งออกระหว่างประเทศเนี่ย เป็นพลังงานของการรักในการค้าขายคนมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งได้เช่นกันด้วยอ่ะแต่เป็นพลังงานของการที่แบบเนี่ยดูสิคะ ถ้าคุณไม่รักเขาก็พร้อมที่จะเปิดโอกาส พร้อมที่จะปล่อยให้คุณไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นอ่ะใจลึกๆแล้วอ่ะ ถ้าเขาพูดมามันอาจจะไม่ใช่พลังงานของนะคะThe Lover คนคนนี้รักคุณมาก เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณมาก เขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะ ลัคนาราศีเมถุน เป็นคู่บุพเพสันนิวาสหรือจะเป็นคู่ที่แบบมีปัญหา มีเสน่ห์ เขาคิดว่าคุณมีเสน่ห์เยอะแยะมากมาย คนเข้าหาเยอะ มันเป็นอารมณ์เหมือนน้อยใจ น้อยอกน้อยใจ ด้อยค่าตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นก็ได้ ว่าเขาอาจจะเหมือนไม่คู่ควรกับคุณหรือเปล่า สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้แต่เขารักคุณมากเลย The Lover นะคะ พลังงานของอยากพบอยากเจอแล้วเขาคิดว่าที่เขามาเจอคุณเนี่ยมันเป็นพลังงานของไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดเลยอะนะคะ เป็นพลังงานของเหมือนคู่รักทางอดีตชาติ รักปางก่อนที่ดึงคุณและเขาให้มาเจอกัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้อยากบอกกับคุณว่าเขารักคุณ เขาเลือกคุณ คุณคือคู่ที่เขาตามหา และเขาคิดว่าเขามีเกณฑ์อยากจะแต่งงานกับคุณด้วยนะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดความ toxic อ่ะหันหน้าเข้าหากันคุยกันนะคะ ความรักของคุณเนี่ยมันดูแล้ว happy ending นะ เป็นการเหมือนlucky in love lucky in game